โอ้
แรงมาก อีจอก
เลย
คือมันเลิศอ่ะ
โอ้นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ สวัสดีจ้าทุกคนพบกับ BOSSUM อีกแล้วจ้า
วู้ฮู้อันยองลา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 
เอาวันนี้เราจะมา reaction วง BABYMONSTER นั่นเองจ้า
Baby ถูกต้อง คือรอบนี้เป็น first full album แล้วว่าสั้นมาเร็วมาก
มาแบบใหญ่
มาเร็วมาก
มันต้องอย่างนี้แหละ
ซึ่งเขาปล่อยมา 2 MV เลย
ใช่
ซึ่งวันนี้เราจะแม็ก2 MV เลย
เหมือนจะเป็น double title
อ่ะว่าสั้น
เป็น feel นั้น
อือฮึ
ชื่อเพลงว่า DRIP กับเพลงที่มีชื่อว่า
คลิกแคลกบัดบึงบัดบุง เติมให้ด้วยหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ เรามาเริ่มกันที่เพลง DRIP กันก่อนดีกว่าอ่ะซิงเกิล
DRIP
ไม่รู้ว่า น้องๆจะมา way ไหนนะ
ใช่
เออ
อันเนี้ยเม็ดหนึ่งก็คือ
ก็คือ
ไม่มี teaser
ถูก คือเป็น feel แบบพี่จะปล่อยพี่ก็ปล่อยเลย
ให้ลุ้นเองว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า เออ
อ่ะ
เอาเป็นว่าไปดูดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว let's go โห คือรถถังหนึ่ง
YG มาก โอ
โอ้้
ว้ายแรงมาก ลูกหลานย่าโมนี่
ว้าย อุ๊ย คือเปรี้ยวนะ อืม ว้าย ว้ายสวยมาก
ว้าย
ว้าย
นี่แหละแกลมตัวแม่
ว้าย
นอนเท่านั้นค่ะ
คุณหนูคุณนายมาก โอ้ โอ้
ว้าย
เป็นสาวแบบว่า โอ้
ว้าย้
โอ
แรงมาก
อุ๊ย
โอ้
เออ มันคือผมสั้นคือเลิศอ่ะ
เฉียวมาก ว้ายหุ่นแซ่บมาก ไปไป
ว้าย
ว้ายท่อน
ถูกเออ
แคนนิ่งดีมากว้ายแรงมาก
ว้
โอ้
ฉันชอบ pre-hook มากแบบเอาจริงปะ
เออสู้ค่ะลูกเอาอีก ขอแรง
ว้าย center หนึ่ง
ๆคือการออกเสียงคือโคตรจะ YG อ่ะ
ท่านนี้คือถูก
เออ
ที่ชอบท่าเต้นนะ
จริงท่าเต้นดี เออเออ
บริตนีนะ
เออ
โอ้นี่ละนี่ละ
นี่แหละ
หัวพ่อตัวแม่
ไฮโนสามชั้นจบ
ฉันอยากทำผมสีน้ำเงินมากเลย
ฮะ
โอ้
โอ้
จบจบแกงนะ
จบเร็วมาก
จบแกงอยู่นะ
เออ
คือพี่กำลังโยกเลยคือพี่กำลังโยกเลย
คือได้อีกตูบตูบตูบหนึ่งอ่ะ หนู
อ่ะ อ่ะเป็นไง drip drip drip
คือมันสะใจ
ก็คือเลิศอยู่นะ
เลิศ
เออยังไงพูดสิ
คือมันเป็นการฟังครั้งแรกของ BABYMONSTER ที่แบบ อีจอก
เออ เลย
คือมันเลิศอ่ะ
คือเลย
คือมันเอ้ยมันไม่มีช่วงอ่อมมันมีช่วงแบบอันนี้เลยนะมันแบบ
อืมอืม
คือตอนแรกภาวนาว่า อย่าเป็น hook drop
อ่ะ
เอออย่าเป็นไม่มีร้องแต่คือร้องเลิศถูก
อืม เออ
แต่มี high note ให้ฉันด้วย
ไฮโนตเลิศจริงนะแต่ไม่ใช่ไฮโนตไฮโนต
high note สามชั้น
สามชั้นคือเสิร์ฟให้เลยสามชั้นแบบไม่มีกั๊ก
คือ
คือถูกต้องเออ
เลิศนะ แล้วดนตรีคือโคตรสวายจี
โคตรจะ YG แต่ว่าเป็น YG ที่แบบมีความ fresh นะ
เออไม่คือมันเป็น
เออ
YG แบบยุคแบบ To Anyone ที่แบบ
อ่า
แต่มันไม่ได้ซ้ำอะไรนะ
อ่า
เออนั่นแหละมันเป็นยุค
เข้าใจ
YG แต่มันคือสนุกอะ
สนุกจริง
เออแล้วการออกเสียงอะไรคือมันคือ YG อ่ะนี่คือ YG
ก็คือ YG ก็คือถูกแล้ว
<laughs> คือส่วนตัวฉันชอบนะเออฟังอะไรฉันรู้สึกชอบเพลงนี้
อ่า เออเออแล้วก็ MV ก็ MV ก็ดี MV ก็สนุกนะเออ่แต่นี่ก็เป็น
ใช
MV ที่ไม่กล่องนะ
เออไม่กล่องตอนแรกก็เหมือนจะกล่อง
เออแต่ก็เหมือนสกล่องแต่ก็ไม่กล่องนะก็คือว่าเลิศอยู่เอออะไรอย่างนั้นแต่สำหรับฉันเนี่ยฉันว่าเพลงเนี่ย
เออ เออ
ในการฟังครั้งแรกก็ถือว่ากลางๆอยู่นะ
เฮ้ย
อาจจะยังไม่เทฉันเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเป็น
อืมอาจจะเป็น
คือเป็นเพลง BABYMONSTER ที่สนุก
อย่างนั้น เออที่ fresh ขึ้นและ
เออ
ใหม่ขึ้น
มีมันความสนุกขึ้นมากจากเพลงก่อนหน้านี้
อืม
มากๆเลยอะไรเงี้ยเพ่ราะว่า
ใช
เซตก่อนหน้าเนี้ยมันซึ่งแบบโอ้โหแบบ charisma ความแบบ crush หนักๆเลยอันนี้ไม่มีความแบบว่าโอเคสดชื่นขึ้นมา
อืม อันนี้เป็น ใช่อันนี้เป็น teen crush
อ่ะ
แบบ YG
อ่ะ
สุด
มันดูเป็นแบบ พูดถึงไม่ได้เลยก็คือกล้องตกเลยดิเออเป็นงานไปคือไหนนะ
ๆเมื่อกี้พูดอะไรไม่รู้
ก็คือเพลงแต่ว่ามีความแบบเป็น teen
อื
crush มากขึ้นคือ่
มใช
สมกับคำว่า BABYMONSTER
yes อันเนี้ยแหละถูก
อ่ะ นี่แหละคือถูกต้อง
อืม
อ่ะเอาเป็นว่าไปฟังอีกเพลงดีกว่า
ที่ชื่อว่า
กับ
Click Clack บัดบัดบุ
Click Clack บริบริบูม เอาไปดูว่าอ่ะเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เอออ่ะไปเลย
เออ ถ้าพร้อมแล้ว let's go Click Clack อุ้ย ขาวดำเวอร์
เป็น feel ขาวดำเหรอ
โอ้
โอ
ว้าย้ เปิดอีกละ
ชีเหมาเปิดสองเพลงไปเลยจบ
อู้ เป็น feel แบบว่า swag swag อู้
Yeah, I need a van to hold on my bags.
โอ้
Always the first and never the last.
คือเสียงพุ่ง
Carry my
เอ
เวอร์
girls, we step in the scene.
อ
We do it big, you know what I mean. Fussy, which one looks better, you see, bro.
อู้
Bro, I'm back from any angle, hit that pose. Pose. Legend and his presence, baby. Blue water vacations, I done let I'm so vicious.
อู้
No, I ain't the one to play with. Everybody wanna know. Really burn it up the show. Any,
เป็น feel แรปนะ
เออเป็น feel เพลงแรป เพลงแรป
Click, clack, heels tap, walking with my hips back.
อู
Money click, clack, click, clack, click, clack, click, clack.
้
Spending money, charge,
โหเออ
คือไวจริงมาก
หนูใส่ชุดอะไรลูก
large, large, large. Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, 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 talk. Click, clack, heels tap.
คือเลิศอะ
My hips back, money click, clack, click, clack, click,
เออ
click. Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, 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 talk.
โอ้
If they all up in the feelings, that's too bad.
อู้
To the bank in my Maybach. Left that kiss that big rock.
อุ้ยแรปดีอยู่เด้อ
Spend a million of it, I'm so hot. Put some ice on my wrist, that's what's up. On it, got it, fun it, got your word in my
ถูก
100, life up,
ว้ายถูก
โอ้
You love when BABYMONSTER hit. Cartier stick up on my wrist. Flip my hair and blow a kiss.
เสียงโคตรจะเลิศอ่ะ
ถูกมาก
Click, clack, heels tap, click, clack, heels tap, click, clack,
เออ
click, click, clack, heels tap, click,
เจมาก
<laughs>
โห
โอ้โห
อู้
คืออยากจะตื่นก็ตื่นเลย
โอ
โอ้โหว่าละ
้ แต่ฉันชอบท่อนนี้นะ โอ
โอ้
้
โห
จบ จบ
จบอีกละ
จบแกล้งอยู่แล้ว
จบช็อต feel เกิน
ว้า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  คืออันเนี้ยคนละ feel เลย
อืม
คือคนละ feel จริงๆ
เป็น feel rap เป็น feel swaggers
เป็น feel แบบคือเป็นภาพ BABYMONSTER ตอนแรกที่คิดในหัวเลยว่าจะมาทรงนี้เลยคืออะไรแบบนี้เลย
อืม
มันจะมีความแบบว่าเท่ๆหน่อยๆเอออะไรเงี้ยทรงนี้เลย แล้วคือเพลงเนี้ยอย่างที่บอกเป็นแรปซะส่วนใหญ่แล้วคือมันได้เห็นว่า
อืม
vocal เองคนที่เป็น vocal เองก็แรปได้
ก็แรปได้
ซึ่งมันเซอร์ไพรส์มันทำให้เห็นว่าเออน้องแบบมี
ใช่
skill อะไรที่หลากหลายคือทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
yes
ถูกต้องมาก
คือทุกคนทางแรปทาง vocal อะไรเงี้ยคือทำได้หมดเหมือนกัน
อ่ะ จริงพวกเขาก็แรปได้แรปก็ร้องได้เต้นได้ทุกคนทำได้หมดเลยจริงๆนี่คือ
ใช่ yes
BABYMONSTER ของจริง
Monster ของจริง
ของจริง
อืม
เสร็จแล้วก็ MV นี่ชอบ MV
มีขาวดำเป็น feel เท่
คือ หนึ่งก็คือมันเป็น MV ที่ถ่ายข้างนอก
ๆ yes
ด้วยแล้วก็มันไม่ได้ mood แบบว่า โอ้โหปึ้งปังปึ้งปัง
อืม
เหมือนที่ผ่านมาเลยเลยรู้สึกว่าชอบมากมันให้อะไรใหม่ๆกับ BABYMONSTER หมายถึงว่าลุค ภาพ MV อะไรเงี้ยคือแค่ถ่ายแบบเป็น
อืม
street street อะไรเงี้ยแล้วมันให้ feel ด้วยความขาวดำด้วยแหละได้รู้สึกว่ามันความใหม่ๆเออมันเข้ากับเพลงด้วยแต่จริงเพลงก็มัน
เพลงก็เรื่อยๆเออที่
แต่ที่ชอบช่วงหลังนะที่บิวอัพขึ้นมาหน่อย่
ใช
แต่ว่าก็เป็น feel เพลง feel ยกโยกแบบเท่ๆมากกว่า
เออ
คือเหมาะกับเป็นแบบ challenge TikTok นะเพลงเนี้ย
ก็อาจจะเป็นไปเออ
เอออะไรแบบนี้มากกว่าคือถ้าให้เทียบสองเพลงอะ เพลงแรกก็จะมี energy มากกว่า
อืม
เออซึ่งแล้วแต่คนชอบนะถ้าเธอจะชอบเพลงไหนเธอต้องชอบเพลง DRIP อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ฉันชอบเพลง DRIP อยู่แล้ว
เออ แต่นี่ก็ ถ้าเทียบกันนะก็อาจจะให้ DRIP เหมือนกัน
อืมอันนี้เป็น feel แรปเกินแรปสไตล์เกินคืออาจจะ
เออ แต่นี่ก็ชอบนะ
ยังไม่ถูกต้องกับฉัน
แต่นี่ว่าชอบ BABYMONSTER ใน part อะไรแบบนี้เหมือนกันอืม
อืมอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับ Baby Monster ทั้งสองเพลง
ทั้งสองเพลง เดี๋ยวก็ไปฟังเพลงในอัลบั้มว่าจะเป็นอะไรยังไงนะจ๊ะเพ่ราะอุ๊ยเป็น
ใช
first full album ทั้งทีก็คือคิดว่าน่าจะได้ปล่อยเพลงอะไรออกมาให้แบบให้ชื่นชม
อาจจะมีเพลงที่หยิกหลังเต้นหรือเปล่า
อ่ะ ก็ไปฟังดูนะจ๊ะ
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง